วันนี้ผมจะพาไปแนะนำวิธีการฟาร์มเพชรรายวันนะครับ พร้อมทั้งการจัดทีม รวมไปถึงว่าไอ้พวกตัวละครกี้กี้ที่เราฟาร์มเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรต่อได้บ้างนะครับ ไปเริ่มกันเลยก็แล้วกัน
Game Station Top Up บริการเติมเกมมือถือที่ประหยัดกว่าเติมเอง มีแอดมินให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประหยัด รวดเร็ว ปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ at Game Station Top Up หรือ Facebook Fanpage Game Station Top Up ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
อันดับแรกนะครับ ขอแนะนำฟังก์ชันที่เรียกว่าเป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการฟาร์ม auto กันแล้วกันนะครับ ชื่อเนี่ยเริ่มต้นพัฒนาเลเวลนะครับ เป็นรูป อีวานวิ่งกระโดดกระโดดอยู่ด้านขวา พอคลิกเข้ามานะครับ คุณจะเห็นว่ามันจะมีอธิบายถ้าเป็นภาษาเกาหลีก็คงอ่านไม่ออกนะครับอันนี้ผมอ่านภาษาไทยฟังกันแล้วกัน เขาบอกว่าเล่นผจญภัยซ้ำนะครับ ด้วยกุญแจก็คือการลงด่านซ้ำๆนั่นเอง แล้วก็อัศวินบรรลุเลเวลสามสิบ ก็คือลงด่านซ้ำจนกระทั่งเลเวลของ monster ที่เราเอามาฟาร์มเนี่ยมันเลเวลตันแล้วด้วยระบบของเกมนะครับ เมื่อเลเวล monster ตัวใดก็ตามเลเวลตัน เราจะได้รับ ruby ตัวละ ยี่สิบ ruby นะครับ แล้วก็ใน loop นี้เนี่ยคุณจะเอา ruby ไปทำอะไรต่อก็ได้ จะเอาไปเปิดกาชาก็ได้ เอาไปซื้อของอะไรต่างๆ เป็นตัวช่วยเล่นในเกมก็ได้ หรือจะเอาไปวนซื้อกุญแจมาฟาร์มต่อก็ได้ สรุปก็คือมันจะกลายเป็น loop ของการฟาร์มแบบนี้ แต่ทีนี้ทุกคนก็คงสงสัยว่า อ้าวแล้วฟาร์มแบบนี้มันคุ้มไหมที่พอได้ ruby จากตัวละครเลเวลสามสิบ กับเอา ruby ไปวนซื้อกุญแจลงอีก แล้วมันจะคุ้มไหม คำตอบคือมันจะคุ้มก็ต่อเมื่อคุณฟาร์มด่านที่เลเวลสูงมากพอ สูงมากพอคือด่านอะไร วันนี้ต้องขออภัยผมยังตอบไม่ได้ แต่ผมจะเล่าเป็นคอนเซปต์ให้ฟังคร่าวๆนะครับยกตัวอย่างเช่น ลงด่านหนึ่งครั้ง คุณใช้กุญแจ หก ดอก ถ้าเป็นด่านที่เลเวลต่ำๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นด่านหนึ่งด่านสองด่านสามด่านสี่ด่านห้า ถ้าเป็นด่านเลเวลต่ำๆจาก monster เลเวลหนึ่งคุณจะฟาร์มให้มันเป็นเลเวลสามสิบ คุณต้องลงด่านทั้งสิ้น สิบ ครั้ง การลงด่าน สิบ ครั้งเนี่ยใช้กุญแจทั้งสิ้น หกสิบ ดอก พอคุณใช้กุญแจ หกสิบ ดอก คุณจะมีอัศวินเลเวลสามสิบ สี่ ตัวสี่ตัวยังไงเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวจะพาไปอธิบาย แต่ว่าอันนี้คร่าวๆก่อน พอคุณลงด่าน สิบ ครั้งใช้กุญแจ หกสิบ ดอก คุณมีตัวละครเลเวลสามสิบ สี่ ตัว คุณจะได้ ruby จากตัวละคร สี่ ตัวเนี้ยแปดสิบ ruby นะครับ ไปรับได้ตรงไหนนะครับ รับได้ตรงนี้ครับ ที่ mission นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ย mission ทำซ้ำ นักเดินทางผู้ยิ่งใหญ่ อัศวินบรรลุเลเวลสามสิบ หนึ่งครั้งเนี่ยทุกครั้งที่ตัวละครเลเวลสามสิบ คุณจะได้ ยี่สิบ ruby ถ้า สี่ ตัวคุณก็ได้ แปดสิบ ruby ทีนี้ถ้าคุณเลือกที่จะเอา ruby นั้นไปใช้นะครับ โดยที่ไม่ซื้อกุญแจเพิ่มนะครับ คุณก็จะมี ruby เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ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  แต่ถ้าคุณเอา ruby นั้นไปซื้อกุญแจนะครับ ก็คือกุญแจไม่พอนั่นเองอยากจะฟาร์มต่อเนื่องนะครับ คุณก็มาดูราคาว่า ร้านค้าที่ขายกุญแจเนี่ยเขาขายกุญแจกล่องละ ห้าสิบ รูบี้ครับ แต่ว่าใน หนึ่ง กล่องเนี่ยจะกดได้ หกสิบ ดอก หมายความว่าถ้าคุณฟาร์ม สิบ รอบใช้กุญแจ หกสิบ ดอก แล้วคุณได้ แปดสิบ รูบี้ แต่คุณเอารูบี้ แปดสิบ นั้นอะมาซื้อกล่องเนี่ย ห้าสิบ บี้ เท่ากับว่าคุณได้กำไรต่อรอบ สามสิบ บี้ ถูกปะแต่มีอีกวิธีหนึ่ง ถ้าคุณไม่อยากซื้อกุญแจ คุณไม่อยากซื้อกล่องกุญแจ คุณอยากจะรอให้กุญแจมันรีเองตามช่วงเวลา หรือว่าคุณจะได้กุญแจแจกมาจากกิจกรรม มีกล่องกุญแจจากกิจกรรมเติมโค้ดหรือว่าเกมแจกอะไรก็ตาม คุณเอากล่องกุญแจฟรีพวกนั้นมาใช้ รูบี้ที่คุณได้มาก็จะเป็นรูบี้ฟรีฟรีรอบละ แปดสิบ บี้ ไม่ต้องไปหมุนต่อทุนซื้อกุญแจ อันนี้คือคอนเซปต์ของการฟาร์มรูบี้ในเกม Seven Knights นะครับ และเป็นมาตั้งแต่ภาคแรกนี่เป็นเวอร์ชันที่ดีมากที่เขาพัฒนาระบบนี้มาให้เป็นฟังก์ชันในเกม เพราะสมัยก่อนการจะทำแบบนี้ได้คุณต้องตั้ง macro โอเค ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดู อยากจะฟาร์มกุญแจแล้วจะทำยังไง อันดับแรกเลือกด่านก่อนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ห้าขีดเก้า สมมุตินะครับ สมมุติว่าอยู่ ห้าขีดเก้า มันก็จะมีการตั้งค่าต่างๆนะครับ หน้าแรกเนี่ยไล่มาเลยนะครับ ตั้งค่าเงื่อนไขสิ้นสุดการต่อสู้ซ้ำนะครับ อันนี้ก็คือถ้าทีมเราแพ้จะให้หยุดทันที ก็คือมันจะป้องกันการตายซ้ำๆ ถ้าเราตายซ้ำๆก็คือเราก็เหมือนกับไม่ไปไหนสักทีถูกป่ะ ฟาร์มตาย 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 แพ้อยู่นั่นแหละนะครับ ก็ให้ติ๊กถูกไว้นะครับ สอง ตั้งค่าเติมอัตโนมัติ อันนี้ก็คือการเติมกุญแจโดยใช้กล่อง คุณอาจจะได้กล่องมาจาก item code จากเกมแจกจากกิจกรรม หรือว่าซื้อรูบี้มาก็ตามนะครับ คุณสามารถเติมกุญแจโดยใช้กล่องกุญแจได้ ต่อมานะครับ ตั้งค่าจำนวนครั้งสูงสุดเราสามารถเซตได้ สามสิบ ครั้งต่อรอบ แต่ผมคิดว่าถ้าเล่น แอล ดี Player ก็น่าจะตั้ง macro ให้มันแบบไปต่อได้นะ <laughs> คิดว่านะครับ เดี๋ยวก็หาวิธียาวกันได้อยู่แล้ว ฟาร์มทั้งวันทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวมันยังไงมันไม่พ้นพี่ไทยหรอก พี่ไทยโคตรเก่งนะครับ ก็คือให้ฟาร์ม สามสิบ ครั้งนะครับ แล้วก็ใช้กุญแจ หนึ่งร้อยแปดสิบ ดอกประมาณนี้ ถ้ากุญแจไม่พอ ถ้าเราติ๊กตรงนี้ไว้มันก็จะใช้กล่องอัตโนมัติ ต่อมานะครับ เรื่องของการเปลี่ยนตัวอัศวินอัตโนมัติ ย้อนกลับไปที่คอนเซปต์ของการฟาร์ม จุดประสงค์ของการฟาร์มคือฟาร์มให้ตัวละครใดก็ได้เลเวลเต็ม สามสิบ แล้วเมื่อมันเลเวลเต็มให้มันเปลี่ยนตัวละครใหม่เข้ามา แล้วมันก็จะเก็บเลเวล สามสิบ ตัวนั้นให้ตัน แล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่ เก็บเลเวล สามสิบ ตัวนั้นให้ตัน แล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่ วนแบบนี้เป็น loop ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็จะมีการ setting อยู่ เปลี่ยนตัวอัศวินที่บรรลุเลเวลสูงสุดก็ติ๊กถูกไว้แน่นอน กรณีที่ไม่สามารถเปลี่ยนตัวอัศวินได้ การต่อสู้ซ้ำจะยุติ ผมแนะนำให้ติ๊กไว้นะครับคำว่าไม่สามารถเปลี่ยนตัวอัศวินได้คืออะไร คือตัวเลเวลหนึ่งหรือว่าตัวที่เลเวลไม่ตันใน ใน ไอ ดี ของคุณอะหมดนะครับ มันเกิดขึ้นได้ บางครั้งตัวละครเราหมด แต่ว่าในระหว่างที่เราฟาร์ม มันจะมีโอกาส drop พวกมอนกี้กี้ข้างทางมาเพิ่มในด่านอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ตัวละครหมดเนี่ยอาจจะน้อย ตั้งค่าระดับดาวที่อาจจะเปลี่ยนตัวนะครับ อันนี้ก็สามารถตั้งได้ทั้งหมดเลยครับ ตั้งเป็นอไว้ก็ได้ ต่อมานะครับ เริ่มการเปลี่ยนตัวจากดาวระดับสูง อันนี้มันก็จะฟาร์มพวก หก ดาว ห้า ดาวไล่ลงมา ถ้าคุณเริ่มเปลี่ยนจากฟาร์มเป็นระดับต่ำมันก็จะฟาร์มจากหมายถึงว่าตัวที่เปลี่ยนเข้ามาก่อนมันก็จะเป็นดาวต่ำไล่ขึ้นไปผมแนะนำให้ติ๊กไว้นี่แหละนะครับ ให้มันเอาดาวสูงลงมานะครับ ต่อมานะครับตำแหน่งอัศวินที่จะเปลี่ยนตัว ถ้าทีมคุณเก่งมากแล้วนะครับ ก็ใช้แบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง คืออะไร คือกี้กี้สี่ตัว เดอะแบกหนึ่งตัว แต่ถ้าทีมคุณยังไม่แข็งพอ ยังไม่เก่งพอ ก็อาจจะเซตเป็น สาม สอง ก็ได้ สาม สอง คืออะไร กี้กี้สามตัว เดอะแบกสองตัว แต่ผมไม่แนะนำนะครับ วิธีนี้ มันขาดทุน มันขาดทุนกุญแจนะครับ มันขาดทุนกุญแจเพราะว่าอะไร เพราะว่าจากรอบนึงเนี่ยคุณจะฟาร์มเลเวล สามสิบ ได้สี่ตัวได้ แปดสิบ บีเนี่ย กลายเป็นว่าคุณฟาร์มได้แค่สามตัวได้แค่ หกสิบ บี มันขาดทุนนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ใช้รูปแบบ สี่ หนึ่ง เสมอนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ แล้วตัวละครที่เหมาะสมที่จะมาเป็นเดอะแบกมีใครบ้างในปัจจุบัน ตัดกลับมานะครับสำหรับตัวละครที่แนะนำนะครับ จะเป็นตัวแบก damage ที่สุดนะครับ ใน patch ปัจจุบันเนี่ยแนะนำให้เป็นตัวละครที่มี skill หมู่ ห้า เป้าทั้งสอง skill นะครับ ตัวที่ดีที่สุดใน patch ปัจจุบันแต่หายากนะครับ ก็คือเจฟนะครับ เจฟเนี่ยมี skill เนี่ยศัตรูทั้งหมดนะครับศัตรูทั้งหมดนะครับ กระโดดเป่าทีนะครับ ถ้าคุณทำ damage ได้มากพอนะครับ คุณก็จะไปฟาร์มด่านสูงๆได้ วิธีการปั้นเจฟให้ใช้ฟาร์มได้คือ พยายามปั้นให้มัน one hit ด่านที่เราจะฟาร์มได้อะถ้าเรายังปั้น damage เจฟไม่พอ one hit ด่านนั้นไม่ได้ ก็ให้ถอยลงมาครับ ให้มาฟาร์มด่านที่มันอ่อนกว่านั้น สาระสำคัญคือต้อง one hit ให้ได้นะครับ ถึงจะไวที่สุดนะครับ นอกจากเจฟแล้ว แล้วตัวละครที่ดีที่แนะนำหรือแม้กระทั่งสามารถ reroll หาได้ในต้นเกมมีไหมมีคือเบลิก้านะครับ นี่อีกหนึ่งตัวละครที่เป็น damage dealer สายเป้าหมู่นะครับ ทั้งสอง skill นะครับเบลิก้าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ ถ้าคุณจะเริ่มเล่นใหม่วันนี้นะครับ คุณ reroll หาเบลิก้าก็ได้ ถ้า reroll ได้ ถ้าเซิร์ฟเวอร์ global มา หรือว่าถ้าเซิร์ฟ ซี มา ถึงวันนั้นผมแนะนำให้ทุกคน reroll หาเบลิก้านะครับ ก่อนที่จะเล่นนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่เจฟ ไม่ใช่เบลิก้า ยังมีอีกไหม มีตัวละครที่ชื่อเนีย นี่เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ skill ห้าเป้าสองอันนะครับ skill ห้าเป้าสองอัน ก็ใช้เป็นตัวแบก damage ฟาร์มได้เหมือนกัน แต่อาจจะไม่แรงเท่าเบลิก้านะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นตัวแบบก่อกวนมากกว่าไม่ใช่ตัว damage แต่ถ้ามันไม่มีจริงๆ อย่างผมเนี่ยเริ่มเล่นมาแล้วไม่ได้ reroll ไม่ได้อะไรนะครับ มันก็ยังมีห้าเป้าสอง skill อีกตัวหนึ่งชื่อว่าเร นี่เป็นอีกหนึ่งตัวละครห้าเป้าสอง skill นะครับเนี่ยสังหารพริบตากับพายุมีดสั้น เป็นหนึ่งตัวละครที่อยากจะใช้ก็ได้ แต่คุณต้องปั้นให้มันแรงนิดนึงอ่ะแต่ว่าถ้าจะต้องเสียทรัพยากรกับมันมากเกินไปจริงๆผมก็ไม่ค่อยแนะนำหรอกผมแนะนำให้ทุกคน reroll หาเบลิก้าให้เจอแล้วจบกว่านะครับเรใช้ได้ไหมใช้ได้ถึงจะไม่เก่งมากแต่ก็ใช้ได้เดี๋ยวจะไปใช้ให้ดูสมมุตินะครับห้าขีดหนึ่งตัวที่ผมจะใช้ฟาร์มจะเป็นเรพอคุณพอคุณเลือกตัวฟาร์มได้แล้วอย่าลืมนะครับว่าให้ set skill หนึ่ง สองแบบนี้ด้วยสำคัญเลยนะครับคุณต้องบิวตัวละครจนคุณสามารถ one hit wave นั้นๆได้นะต้อง one hit เท่านั้นนะครับ wave นั้นๆนะครับแล้วก็มาเซตจอง skill หนึ่ง สองแบบนี้นะครับแล้วก็ลองเข้าไปสู้ดูหนึ่งรอบ อ่ะพอเข้า turn นะครับเนี่ย skill ที่หนึ่ง ตึ้ง เนี่ยผมยังไม่ one hit เลยนะครับแต่ไม่เป็นไรอันนี้มันออกไปตีซ้ำแตกอยู่นะครับอ่ะพอ wave ที่สอง มันก็จะออก skill ที่เราเซตไว้ครับอีกครั้งเนี่ย จบแล้วครับ แค่นี้ครับหนึ่งรอบอันนี้คือผม one hit ไม่ได้นะ ก็ยังถือว่าช้าคุณลองนึกภาพว่าคุณสามารถปั้นตัวละครจนมัน one hit ได้แล้วอ่ะมันก็จะเร็วกว่านี้มากพอคุณได้ skill หมู่ห้าเป้าที่ one hit ได้แล้วเนี่ยเนี่ยถ้าคุณอยู่ถ้าคุณเลือกด่านได้แล้วว่าคุณจะฟาร์มด่านไหนคุณกดตรงนี้ก็ได้นะต่อสู้ซ้ำนะครับอ่ะเราจะลองกันสัก สิบรอบดีไหม นะลองกันสักสิบรอบเปลี่ยนตัวอัศวินอัตโนมัตินะครับอันนี้ก็อย่างที่ผมแนะนำไปแล้วตัวละครที่เป็นตัวแบก damage ก็คือเรนะครับส่วนตัวละครที่เปลี่ยนอัตโนมัตินี่ก็คือมันก็จะเปลี่ยนตัวละครที่แบบเลเวลยังไม่ตันสามสิบแล้วก็ไล่ลำดับตามที่เราตั้งค่าไว้ว่าเราแบบเออไล่ตั้งแต่ดาวสูงจึงดาวต่ำนะครับลำดับ skill ก็อย่าลืมเซตนะครับหนึ่ง สองแบบนี้นะครับโหมดเร่งความเร็วก็ติ๊กไว้ให้มันฟาร์มไวๆจากนั้นก็คลิกเริ่มการต่อสู้ได้เลยอ่ะพอเข้า stage มามันก็จะสู้ตามที่เราเซตไว้เลยครับ เนี่ย ผมไม่ one hit มันเลยช้าแต่ถ้าเพื่อนๆทำทีมก็ทำให้มัน one hit ก็แล้วกันสำคัญมันจะได้ไวแต่เวอร์ชันนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับไม่เหมือนกับเวอร์ชันเก่าเวอร์ชันเก่าเนี่ยถ้าตัวละครกี้กี้ตัวไหนตายจะไม่ได้รับค่าประสบการณ์แต่ว่าเวอร์ชันนี้ผมลองมาแล้วต่อให้มันตายใน stage ที่สู้กันมันก็ได้รับประสบการณ์อยู่ดียิ่งคุณทำตัวละครที่เป็นตัวแบก damage ได้เก่งเท่าไหร่คุณยิ่งไปฟาร์มด่านที่สูงได้เท่านั้นและยิ่งด่านสูงได้เท่าไหร่ค่าประสบการณ์ต่อรอบก็มากขึ้นเท่านั้นหมายความว่าตัวละครกี้กี้ที่คุณเอามาใส่ มันจะเลเวลสามสิบตันเร็วมากการที่เลเวลสามสิบตันเร็วมากเนี่ยผมยกตัวอย่างว่าสมมติคุณอยู่ด่านต่ำๆคุณอาจจะต้องฟาร์มสิบรอบเพื่อให้ตัวละครคุณเลเวลสามสิบแต่ถ้าคุณอยู่ด่านสูงๆคุณจะฟาร์มแค่แปดรอบหมายความว่าคุณประหยัดกุญแจไปสองรอบสองรอบก็คือสิบสองดอกนะครับทำให้รูบี้ที่คุณได้จากการฟาร์มเนี่ยเป็นกำไรได้มากขึ้นนะครับได้กำไรจากการฟาร์มมากขึ้น ในการฟาร์มอัตโนมัติเนี่ยคุณสามารถพับหน้าจอย่อลงไปตรงนี้ได้นะครับ พอคลิกพอคลิกย่อลงมาเนี่ยคือคุณก็มาอยู่ที่เมืองนะครับ แล้วก็ทำทุกอย่างได้ปกตินะครับ ทีนี้ผมจะมาแนะนำต่อนะครับว่าอ้าวแล้วไอ้พวกตัวละครที่เลเวลสามสิบแล้วเนี่ยมารับเพชรยังไงนะครับ ก็คือมารับตรงนี้ mission ทำซ้ำนะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นป่ะเมื่อกี้ผมเลเวลสามสิบ สองตัว ผมก็จะได้มา สี่สิบ บี้ ซึ่งบี้นี้ไปเปิดกาชาได้ซื้อของใน shop ได้นะครับ ยังไม่จบแค่นี้นะครับ พอคุณฟาร์มแล้วเลเวลสามสิบแล้วรับบี้แล้วนะครับมันก็จะมีการเอาตัวละครที่เป็นเลเวลสามสิบนั้นนะไปใช้ต่อ วิธีการใช้ต่อคืออะไร ก็คือเอามาตีบวกนั่นเองนะครับ ก็คือในหัวข้อของการอัปเกรดอัศวินนะครับ สมมุติว่าผมจะตีบวก S นะครับ ให้คุณมาเอ่อตรงเนี้ยครับรูปดาวเนี่ยครับ มันเป็นการตั้งค่าลงทะเบียนวัตถุดิบนะครับ ผมแนะนำนะครับว่าให้เลือกแค่หนึ่งดาวสองดาวสามดาวก็พอระดับดาววัตถุดิบดาวที่สี่เนี่ยยังไม่ต้องเลือกก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการสิ้นเปลืองจนเกินไป ถ้าเป็นตัวละครตีบวกระดับสี่ดาวเนี่ยหนึ่งดาวรู้สึกว่าจะ สิบเปอร์เซ็นต์ สองดาวรู้สึกว่าจะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามดาวรู้สึกว่าจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือโอกาสสำเร็จของการตีบวกนะครับ และวิธีการลงลงทะเบียนวัตถุดิบนะครับ ตอนที่เราฟาร์มเนี่ยเราฟาร์มแบบตั้งแต่ดาวสูงลงมาใช่ไหมครับ อันนี้ผมก็แนะนำเซตเป็นตั้งแต่ดาวสูงก็ได้นะครับ มันจะได้สอดคล้องกันกับตอนที่เราเซต auto เมื่อกี้ และอย่าลืมเลือกเฉพาะเลเวลสูงสุดเท่านั้น นะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ติ๊กเฉพาะเลเวลสูงสุดเท่านั้น ไม่งั้นถ้าคุณแบบไม่ติ๊กเนี่ย มันจะไปเอาตัวเลเวลหนึ่งหรือตัวที่ยังไม่ตัน หรือตัวที่คุณยังไม่ได้ ruby จากมันเนี่ยเอามากิน และพอมันกินปุ๊บเวลาคุณไปฟาร์มไอตัวกี้กี้มันจะไม่พอ บางทีแบบตัวละคร unit เราจะหมดนะครับ พอเซตได้ตามนี้แล้วครับ ก็กดบันทึกนะครับ จากนั้นนะครับ คุณกดลงทะเบียนทั้งหมดได้เลย ปึ้ง อ้าว แม่งไม่มีอัศวินไอฮอก เท่ากับว่าอัศวินที่ตรงตามเงื่อนไขเนี่ยไม่มีก็คือหนึ่งดาวสองดาวสามดาวที่เลเวลสูงสุดเนี่ยไม่มีตามเงื่อนไขเลยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเลเวลหนึ่งแต่ว่าอันนี้ขออนุญาตเพื่อความอธิบายให้ชัดเจนเห็นภาพ ขออนุญาตเป็นกรณีพิเศษนะครับ ผมจะเอา เลเวลสูงสุดออกนะครับ แล้วผมก็จะลงทะเบียนทั้งหมดปึ้ง โอ้โห ใส่มา ยี่สิบ ตัว พอคลิกได้ดังนี้แล้วก็สมมุติว่านี้มันเป็นตัวละครเลเวลสามสิบทั้งหมดนะครับ เราก็กดอัปเกรด อ่ะ เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้เองเราก็จะได้ S บวกห้ามาแล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้พูดถึงเรื่องการอัปเกรดในหัวข้อนี้ เราพูดถึงเรื่องการเอาตัวละครที่เลเวลสามสิบตันแล้วมาใช้นะครับ เพราะฉะนั้นก็นี่แหละ สำหรับเพื่อนๆที่ถามว่าแล้วตัวละครเลเวลสามสิบที่เราเก็บบี้จากมันแล้วเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้าง ประมาณนี้นะครับ ครบแล้วไหมน่าจะครบแล้วนะ เรื่องของ loop การฟาร์ม auto แล้วก็การซื้อกุญแจ การเอาบี้ไปใช้ รวมไปถึงการเอาตัวละครที่มันเลเวลสามสิบไปใช้งานต่อ จริงๆมันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ มันยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือการนอกจากตัวละครเลเวลสามสิบเนี่ยเราจะเอาไปเป็นวัตถุดิบตีบวกให้ตัวละครอื่นที่เราต้องการอัปเกรดแล้วเนี่ยเรายังสามารถเอาตัวละครที่มันเป็นบวกห้าเนี่ยมาผสมได้นะครับ แล้วมันก็จะรู้สึกว่ามีโอกาสสุ่มๆนะครับที่จะออกเป็น ตัวละครดาวถัดดาวที่ดาวที่มากขึ้นหรือว่าเป็นตัวละครอื่นอะไรอย่างเงี้ยสามารถสุ่มได้ตั้งแต่ดาวหนึ่งถึงดาวห้าเลยนะครับ <coughs> แล้วก็ต้องเอาตัวละครบวกห้าเท่านั้นสุดท้ายคือต้องทำบวกห้าอยู่ดีไอ้พวกตัวละครที่มันเป็นแบบ กี้กี้ หนึ่งดาวสองดาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องจับกินเอามาจับกินเพื่อทำบวกห้าอยู่ดีนะครับครบไหมครบนะเอ้าแม่งมีพันเพชรพอดีกาชากันหน่อยปะล่ะเจฟมาสักทีเฮ้ยเอียรอนานละ เฮ้ยเฮ้ยทองมะล่ะ ทองมะล่ะ ทองมะล่ะ ว่าไง ติดดงติดดาวชึบชับชึบชับฮึบฮับฮึบปึ้งปึ้ง เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอาเรื่องอ่ะ มา พี่เจฟ พระเจ้าเจฟขอสักทีวะพระเจ้าเจฟขอแง้มขอแง้มขอแง้มอึด ผมสี ผมสี ไอ้เหี้ยไม่ใช่หมวกแล้วมันเป็นทรงผมแล้วเอ้ย เอ้ยมีคอคอสีฟ้าฟ้าเอ้ยปกเสื้อตั้งตั้งเอ้ยเฮ้ย อึด
춤에 관심 있어요?
เรียบร้อยไอ้เหี้ยปกเสื้อตั้งตั้ง
쉬운 목표였어.